อ่างล้างหน้าน้ำไหลช้าเนื่องจากเกิดการอุดตันจากเส้นผมหรืออื่นๆให้ใช้ cable tie ที่มีความยาวสักหน่อยหรือจะซื้อแถบก้างปลามาดึงก็ได้ครับแบบนี้ครับถ้าจะสั่งซื้อผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ความคิดเห็นด้านใต้วิดีโอนี้ครับ แต่ถ้าไม่อยากซื้อก็ทำเอง ใช้เข็มขัดที่มีความยาว จากนั้นก็ตัด แบบนี้ครับ ตัดอย่าให้ขาด ตัดให้เป็น เหมือนก้างปลาแบบนี้ครับ ให้เป็นเหมือนก้างปลาแบบนี้ครับ เวลาแหย่เข้าไปในซิงค์หรืออ่างล้างหน้า แล้วดึงออกมาเส้นผมก็จะติดออกมาครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ จากนั้นใช้สายรัดอีกตัวหนึ่ง มาแย่ไว้ แบบนี้เพื่อกันมันหล่นลงไปในซิงค์
ถ้ามึงไม่ทำงานนะไม่อะไรมึงอยู่เฉยๆอย่างนี้มึงไม่เดือดร้อนหรอก มึงทำงานบ้านเหงื่อตก มันเปียกเสื้อผ้านั่นเองมึงพูดถึงว่าถ้ามึงไม่ต้องทำอะไรนะมึงอยู่เฉยๆอย่างนี้นะ
ได้แล้ว
มึงก็ไม่ต้องเหงื่อแตก
ได้แล้ว ออกมาแล้วตรงนี้ เส้นนึงแล้ว เนี่ย ค่อยๆออกมาทีละหน่อยทีละหน่อย เนี่ยออกแล้ว ออกมาอีกแล้ว ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะหายตัน แต่ถ้าใจร้อน เราก็สามารถไขน็อตตรงนี้ออกมาได้เลยครับ ไม่ค่อยมีอะไรเลอะครับ ไม่ค่อยมีเส้นผมไม่ค่อยมีอะไรเลย
มันมี
ตอนนี้ไม่ตันแล้ว
อย่างนะ เพียงแค่200เพิ่มมาอีก200 3
อย่างนี้ก่อนสิครับ